สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นเมนูเบาๆ นะคะ สำหรับคุณชายที่บ้าน เบอร์เกอร์ แล้วก็ถั่วต้ม มันต้ม จบข่าวค่ะ ซอสก็จะเป็นซอสติดกระทะนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เกี่ยวกับกระทะเลย อาหารวันนี้คลีนแน่นอนนะคะ สุขภาพดีต้องเริ่มต้นจากอาหารที่ดีที่คุณกินเข้าไปได้นะคะ วันนี้ก็มาชิลๆ กันหน่อยเนาะ เอานิดนึงพอค่ะ
ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์
สวัสดีค่ะ
ให้นำ
พ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนเลยนะคะ มากินข้าวนำข่อยมื้อนี้ อาหารคุณชายเรียบร้อย อาหารคุณเมียก็สิประมาณนี้ล่ะหมู่เจ้า ส้มผักนะคะ กับพริกสดเนาะ เก็บเมื่อวานนี่นะคะ แล้วก็อกไก่ย่างนะคะ แล้วก็ถั่วต้มเนาะค่ะ แล้วก็ข้าวผสมคีนัวนะคะ สำหรับกินเนาะ แล้วก็ซุปนะคะ น้ำซุปร้อนๆ เนาะ ต้มน้ำโครงไก่หมู่เจ้าเอ้ย แซ่บๆ นำกัน มา บ่เว้าหลายใหญ่ห่างนะคะ มื้อนี้กินอาหารง่ายๆ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มากินข้าวนำกันเนาะ เมื่อกี้มุ้ยก็ให้เบิ่งแล้วว่ามีอีหยังแน่นะคะ นี่คือส้มผักเนาะค่ะ แล้วก็พริกสดในสวนนะคะ แล้วก็น้ำซุปต้มนะคะ โครงไก่เนาะค่ะ ทุกคนค่ะ แซ่บแซ่บดอก หนาวๆ จังซี่หมู่เจ้า ฝนตกแบบยอๆ มาตั้งจักหน่อยหนึ่ง สดฮ้อนแซ่บ กับไก่ย่าง ข้าวคีนัวนะคะ ทุกคน มามามา บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง ไก่ก็หมักแบบธรรมดาเฮานะคะ หมักตามสูตรของเจ้าของโลด กินง่ายๆ มื้อนี้มาแบบเร่งด่วนแหน่จักหน่อยนะคะ คือต้องมีธุระออกไปข้างนอกพร้อม ก็เลยแบบเก็บพริกมาเรียบร้อยซะก่อนนะคะ ไปซื้อของซื้อของมา มาเตรียมก่อนที่เจ้าของสิเข้ารับการผ่าตัดนั่นเองเนาะค่ะ โอ้ย เผ็ด หมู่เจ้าเอ้ย นี่คือหมากพริกปลูกเองหมู่เจ้า ในสวน เผ็ดแฮง ไก่ก็พอดีแซ่บแซ่บ เวลาเฮ็ดน้ำซุปเทื่อนะคะ มุ้ยก็สิเฮ็ดหลายๆ คือกันกับเฮาสิเฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นน้ำก๋วยเตี๋ยวเนาะ เฮ็ดหมี่เกี๊ยวกินนะคะ หมี่กิน ก็เลยน้ำซุปมันเหลือ เอามารองคอนะคะ เพราะว่ากินข้าวมุ้ยก็บ่ได้ใส่อิหยังมากมาย รสชาติมันก็จะจืดๆ แหน่จักหน่อยนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของพร้อม ก็เลยต้องกินในประมาณส่ำนี้ ขนาดว่าดูแลนะเนี่ย เผ็ดก็ยังบ่ยอมนะคะ ส้มก็ยังต้องกิน โอ้ เผ็ด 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 กินง่ายๆ หมู่เจ้า ก็ยังบ่ขาดความเป็นบ้านๆ ของเฮาอยู่นะคะ เคยอยู่จั่งใดก็อยู่จั่งซั้น แซ่บหมากฮูกเด้อบาด สำหรับผู้ใดบ่ทันได้เคยกินคีนัวเนาะ คีนัวนี่เฮาสามารถผสมกันกับข้าวนะคะ แล้วก็ไปหุงได้ตามปกตินะคะ ลองเบิ่งค่ะ เพื่อสุขภาพของเฮาเนาะ บ่เอาน้อย บ่เอาหลาย เอาพอดีไว้ก่อนเนาะค่ะทุกคน ผู้ใดที่บ่ค่อยกินธัญพืชเนาะค่ะ ก็สิบ่ค่อยเข้าใจปานใดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ อันนี้เขาก็เอิ้นเป็นแบบว่า มันเป็นธัญพืชจั่งใดล่ะ มันเป็นเม็ดเนาะ สิว่าธัญพืชมันก็เว้ายากอยู่ มื้อกินทีแรกๆ มันก็เป็นแข็งๆ บ่แซ่บ แต่ว่าด้วยความที่เฮากินเรื่อยๆ เนาะค่ะ กินทุกเมล็ดพืชน่ะ มันเป็นคนมักกินในมากกว่ากินโตมันเองนะคะ ก็เลยชิน ก็เลยชินเร็ว รสชาติก็บ่ค่อยแซ่บนะคะ ถ้าเฮาหุงกินแต่มันโดยตรง รสชาติเขาจะออกเฟื่อนๆ ขมๆ นะจักหน่อย ขมนิดเดียวนะคะ โดยเฉพาะกลิ่นของเขานี่ บ่มีผู้ใดมักพอปานใดนะคะ แต่ว่าหากเอาเรื่องสุขภาพเฮาเนาะค่ะ มุ้ยบอกด้วยว่าถ้าผู้ใดกินได้ดีนะคะ เฮาบ่ได้จำเป็นต้องกินปริมาณที่หลาย แต่ว่าให้มันเป็น เขาเอิ้นว่าเป็นสารใยอาหารเกิดขึ้นในข้าวเฮาเนาะ ผู้ใดมักกินข้าวอยู่แล้วนะคะ นี่คือโตแบบว่าไปซอยที่ให้เฮากินข้าวน้อยๆ ลง เพราะหยังมันเป็นไฟเบอร์แม่นบ่ค่ะ มีไฟเบอร์ ก็ป้องกันนู่นนี่นั่นหลายเกิน บาดเฮากินแล้ว ข้าวมันบ่ได้นุ่มในปากหมู่เจ้า มันเริ่มแบบแข็งๆ แหน่จักหน่อย เฮาสิหยุดกินโดยอัตโนมัติ ลองเอาไปใช้เบิ่งเด้อ ผู้ใดมักลดความอ้วนนะคะ สามารถใช้ตัวนี้ในการควบคุมอาหารได้ เวิร์กนะ แต่ว่ามุ้ยหัดกินดี ดีอย่างหนึ่ง มุ้ยกินตัวมุ้ยเองก็ดีนะ แต่ว่ามุ้ยพยายามเฮ็ดให้แฟนกินพร้อม เอาไปเอามาแฟนก็กินข้าวนำกันคือมุ้ยได้ <laughs> เวลาเฮ็ดกับข้าวเทื่อจั่งซี้บ่ต้องยากนะคะ ลางเทื่ออาจจะต้องแบบเปลี่ยนอาหารให้แกบ้างจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ว่าส่วนตัวของมุ้ย มุ้ยก็สิพยายามกินแบบจั่งซี้ไปต่อไปสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อหยัง ในเรื่องของ <coughs> ไขมันทุกอย่างเนาะค่ะ ไขมันในร่างกายของเฮานี่ เฮาก็ต้องควบคุมบ้างนะคะ บ่แม่นเฮาถ้าแต่หมอบอกนะคะ บางเทื่อหมอบอกเฮาโดนๆ เฮาสิได้ไปตรวจเลือดเทื่อ ไปโน่นนี่นั่นเทื่อนะคะ แอดมิดแต่ละเทื่อนี่ มุ้ยก็ทั้งยากเรื่องเวลา มุ้ยก็เลยแบบว่า เฮาต้องคำนวณเจ้าของไปพร้อมแล้วนะคะทุกคน กินแบบง่ายมาก แต่ละมื้อบ่ต้องคิดหยังยากนะคะ ตั้งแต่กี้มุ้ยก็สิสรรหาทุกอย่างนะ ทุกคนค่ะ ถามว่าของแซ่บเฮากินได้บ่ กินได้คือเก่า แต่ว่ามันก็สิเป็นมื้อแซ่บแหน่ มื้อบ่แหน่จั่งซี้เนาะค่ะ เพราะว่าทุกคนเฮาเนี่ยบ่ต้องการอิหยังที่แบบมากมายนะคะ ร่างกายของเฮา แร่ธาตุวิตามินไขมันก็มีบ้างเล็กน้อยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือแฟตโหลดจะดีมากๆ แต่มันก็บ่ได้ มันบ่แซ่บ <laughs> อื้อหือ มุ้ยควบคุมน้ำหนักมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็ถือว่าโอเคกับร่างกายของมุ้ยเองนะคะ <coughs> แต่สิ่งหนึ่งที่มุ้ยต้องเฮ็ดต่อไปก็เพื่อว่า คือเฮาพยายามลดน้ำหนักนั่นเอง ถามว่าอดไหม ไม่อดนะคะทุกคน กินข้าวสามเวลาเหมือนเดิม แต่แปลกที่ว่าน้ำหนักมันลงได้ยังไง สิ่งที่หมอเพิ่นบอกมา แนะนำมาเนาะค่ะ ก็คือเรื่องการกินแล้วก็การนอนนะคะ นอนให้เป็นเวลานะคะ ตื่นให้เป็นเวลา แล้วทานข้าวให้เป็นเวลาเนาะค่ะ มันสิดีมากๆ เลยสำหรับกระเพาะเฮาและก็ร่างกายของเฮาโดยสมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะนะคะ สิ่งที่ผู้ใดกำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้นะ ชอบนอนดึก แต่ชอบทานของหวานควบคู่ไปด้วย ทำลายตับนะคะทุกคน บ่แม่นผู้ใดหรอก เจ้าของนี่แหละเป็นนะคะ มุ้ยก็เลยต้องได้ถือโอกาสเลย คือตอนนี้มาเปลี่ยนตัวเองนะ ปรับเปลี่ยนในการกิน แล้วก็ปรับเปลี่ยนในการนอนนะคะ ดึกปานใดก็ตาม มุ้ยดื่มน้ำเป็นสิ่งแรกเลยนะคะ น้ำนี่ต้องเอาเตรียมพร้อมไว้เลย ภายในต่อวันนะ 2 ถึง 3 ลิตรเนาะ มุ้ยดื่มจั่งซั้นตลอด แต่ก่อนนี่สิเป็นคนที่แบบกินจุกกินจิก แล้วก็โค้กนี่ต้องสแตนบาย สิเป็นไลท์บ่ หรือว่าเป็นโค้กที่แบบ โอ้ย น้ำตาลแบบเป็นกระป๋องมาเลยนะทุกคน เป็นกระป๋องไม่พอนะ 2 ถึง 4 กระป๋องนะคะทุกคน นี่คือเฮาไปเฮ็ด เฮาไปทำลายหลายระบบขนาด เราสังสรรค์ได้นะคะ แต่ว่าเมื่อสังสรรค์เสร็จแล้วคุณต้องรู้จักให้คุณค่ากับชีวิตของตัวเองนะคะ ร่างกายของเราต้องการชีวิตคือกันได้ทุกคน <laughs> บ่แม่นแค่เฮาซื่อๆ นะคะ วันนี้ขอเน้นๆ นะคะ สุขภาพนิดนึง นี่ละบาดนี่ อกไก่ครึ่งหนึ่งนะคะ อกไก่ อกไก่สิมันเป็นสองส่วนใหญ่ๆ แม่นบ่ของเจ้า ถ้าอกไก่ใหญ่แฮง เฮาเฮ็ดเป็นสามส่วนต่อวันเนาะค่ะ ต่อครั้ง ต่อมื้อ บ่แม่นต่อวันจั่งซั้น ต่อมื้อกับข้าวเฮาน่ะ หมักอร่อยคุณได้ แต่อย่านำไปทอดนะคะ เพราะร่างกายของเรารับแต่ของดีๆ เยอะเกินไปแล้วนะคะทุกคน น้ำมันนี่เป็นสิ่งดีนะ แต่เมื่อเข้าไปสะสมในร่างกายของเราแล้ว มันเป็นสิ่งที่แย่มากๆ มา มื้อนี้มาเฮ็ดคุณภาพให้กับตัวเอง คลิปนี้มาแปลกแม่นบ่หมู่เจ้า บ่ได้พามาแซ่บ แต่ว่าพามาแซ่บในเรื่องคุณภาพของชีวิตนะคะ คุณภาพของร่างกายจริงๆ อิ่ม บาดนี้หมู่เจ้า นี่แหละ เพราะว่าเฮากินข้าวกับคีนัวนะคะ ข้าวมุ้ยไม่ได้ตักเยอะนะคะทุกคน มุ้ยจะหุงข้าวพอดี แต่ว่าคีนัวนี่จะเยอะกว่าข้าวนิดนึง ยังเหลือเยอะ ส้มผักดมเอา กินได้หมดนะคะ แต่ว่ากินพอประมาณ อิ่ม อิ่มมากๆ จั่งใดก็ตามนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อที่แสนอร่อยเหมือนกัน อย่าบอกว่าไม่อร่อย อร่อยจริงๆ เราหิวเราต้องกินนะคะทุกคน เพื่ออะไร เพื่อไปหล่อเลี้ยงสุขภาพร่างกายของเรา เราจะไม่กินเพื่ออยู่อย่างเดียวนะคะ อยู่แบบมีคุณภาพในการใช้ชีวิตนะคะ ทุกคนคะ นี่แหละ มื้อนี้มุ้ยมากินให้เบิ่งแล้วนะคะ แล้วก็มาเบิ่งว่ามุ้ยคำนวณการกินจั่งใดนะคะ นี่แหละ ในชีวิตแต่ละวันของมุ้ยสิเป็นจั่งซี้ กินข้าวให้ครบทุกมื้อทุกคนค่ะ 3 วันก็ต้องกินสามมื้อเหมือนกัน <coughs> ทุกๆมื้อเป็นประโยชน์สำหรับร่างกายของเฮา แต่ว่ามื้อไหนที่จะเป็นมื้อหนัก มื้อไหนที่จะเป็นมื้อเบานะคะ ต้องคำนวณเองเนาะค่ะ จั่งใดก็ตาม คลิปนี้มุ้ยก็ต้องขอตัวแล้วหมู่เจ้า กินแล้วก็สิฟ้าวไปทำธุระนะคะ ตอนนี้ต้องไปยื่นเอกสารให้เรียบร้อยที่ทำงานก่อน ไม่ไหว เพราะก่อนที่สิเข้าการผ่าตัดนั้น มุ้ยต้องเตรียมทุกอย่างให้มันเรียบร้อยทั้งในบ้านพร้อมนะคะ จั่งใดก็ตามไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ฝากไว้นำเด้อจ้ะทุกคนค่ะ อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มุ้ยก็เลยมาเล่าให้ฟังเนาะค่ะ ในการกินมื้อนี้เป็นจั่งใดนั่นเองเนาะค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ จั่งใดก็ตามนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างคนไกลบ้านนำแหน่เด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ มื้อนี้ขอตัวแล้วนะคะ ไปละ พ้อกันคลิปหน้าจ้า